คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์คนชอบธรรมเปรมปรีในพระเจ้าและเข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์และคนที่เที่ยงธรรมในจิตใจของเขาทั้งหลายอ้างถึงพระนามของพระองค์ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงทำเสียงชื่นบานถวายพระเจ้าสดุดีพระสิริแห่งพระนามของพระองค์ จงถวายสรรเสริญอย่างรุ่งเรืองต่อพระองค์เพราะพระราชกิจของพระองค์น่าครั่นคร้ามยิ่งนักและพระองค์ไม่ทรงปฏิเสธคำอธิษฐานของข้าพงหลายหรือยับยั้งความรักมั่นคงของพระองค์เสียจากคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงเมตตาต่อข้าพงหลายและอำนวยพระพรแก่ประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ฉายแสงสว่างแก่บรรดาผู้ที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระมรคาของพระองค์ได้เป็นที่รู้จักในแผ่นดินโลกและความรอดของพระองค์ก็เป็นที่ทราบท่ามกลางบรรดาประชาชาติทั้งสิ้นพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ใจเป็นตัวล่อลวงที่เสื่อมทรามและร้ายกาจยามใดที่ข้าพระองค์หลายขาดการยับยั้งชั่งใจยามนั้นการดำเนินชีวิตของข้าพระองค์หลายก็ตกจากระดับอันควร โดยหันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้พูดจาไร้สาระไม่เป็นเรื่องโกหกหลอกลวงหลงรักเงินทองและพยายามที่จะแสวงหาการสรรเสริญจากปากของมนุษย์ ก่อคดีบาปที่น่าละอายไม่เว้นในแต่ละวันต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งหมดที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงชำระจิตใจภายในของพระองค์หลายให้พ้นจากการกระทำทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาระงับพระพิโรธของพระองค์ต่อบรรดาประชาชาติทั้งหลายขอให้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้นสิ้นสุดลง และขอพระองค์ทรงช่วยเยียวยารักษาบรรดาผู้ที่ล้มป่วยเหตุเพราะติดเชื้อไวรัสและด้วยโรคภัยต่างๆในแต่ละประเทศเพื่อเห็นแก่ความรักที่มั่นคงของพระองค์โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ให้กลับมาเป็นปกติดังเดิมด้วยเถิด และขอองค์พระปัญญาบริสุทธิ์ทรงเร้าใจให้คนที่มีตำแหน่งสูงทั้งภาครัฐและเอกชนต่างหันใจมาแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าขอการช่วยเหลือของพระองค์ผ่านไปทางหน่วยงานองค์กรต่างๆเพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับผู้คนที่อดอยากไร้ที่พึ่งและขอให้เกิดเป็นการขยายอาณาจักรปุริตของพระองค์ในช่วงวิกฤตโควิด -19 ข้าแต่พระเจ้าขอให้ผู้คนที่หลงหายกลับใจใหม่และถ่อมใจลงเปิดใจของเขาทั้งหลายต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดเพิ่มมากขึ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน